มีของขวัญกล่องใหญ่อยู่บนโลกใบนี้ พร้อมกับสิ่งดีๆแค่เราร่วมมือกัน
เราจะมีสมุดบัญชีนะครับ ของแต่
ช่วยกันอนุรักษ์ประหยัดพลังงาน เพราะโลกนั้นเป็นเหมือนบ้านของเรา
การขับเคลื่อนธนาคารขยะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเขตพื้นที่อำเภอดอนจานของเรานะคะ ตั้งแต่เดือนมีนาคม 2567 มาจนถึงปัจจุบันก็ เป็นที่น่าพอใจทั้ง 5 แห่งนะคะ เนื่องจากว่าผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเขตพื้นที่อำเภอดอนจานของเรานั้นได้ให้ความสำคัญ แล้วก็ขานรับนโยบายของรัฐบาลในการที่อาจจะจัดการเรื่องขยะนะคะให้เป็นระบบ กิจหมุนเวียนมาใช้ในการจัดการสิ่งปฏิกูล จัดการขยะมูลฝอย หรือว่าที่เรารู้จักกันก็คือ 3R นะคะ Reduce Reuse Recycle นะคะใช้น้อยใช้ซ้ำนำกลับมาใช้ใหม่นะคะ ซึ่งในการขับเคลื่อนธนาคารขยะของอำเภอดอนจานเรานะคะเราก็ใช้แนวทางในหลักที่ว่า ผู้นำเราจะต้องทำก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็บอกต่อให้กับบุคลากรในสังกัดได้ไปทำเมื่อทำดีแล้วเราก็เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนในพื้นที่นะคะได้ไป ทำต่อนะคะ
หลังจากนี้นะคะดิฉันนายอำเภอดอนจานก็จะนำพาทุกท่านนะคะ ไปดูพื้นที่นะคะที่เขาได้มีการจัดการขยะ แล้วก็มีการรับซื้อขยะในพื้นที่หมู่บ้านต้นแบบของหมู่ที่ 5 หมู่ที่ 3 ตำบลสะอาดไชยศรีค่ะไปกันเลยค่ะ
โลกร้อนนี่คือความฝันของเรา อย่าปล่อยให้ใครเขาเข้ามาทำร้ายตอนนี้ อย่าหยุดความฝันสร้างวันให้โลกสดใส
พื้นที่ตำบลสะอาดไชยศรีปัจจุบันไม่มีข้อร้องเรียนเกี่ยวกับ เรื่องขยะไม่ว่าจะเป็นขยะเปียกขยะแห้งนะครับสืบเนื่องจากมีการจัดการ คัดแยกขยะต้นทาง เพื่อรีไซเคิลให้เกิดประโยชน์ในรูปแบบของธนาคารขยะเพื่อฌาปนกิจของพี่น้องประชาชนชาว ตำบลสะอาดไชยศรีซึ่งเริ่มจากหมู่บ้านต้นแบบหมู่ 3 หมู่ 5 บ้านสะอาดไชยศรีแล้วก็ปัจจุบันได้ขยาย ไปทั้ง8หมู่บ้านของตำบลสะอาดไชยศรี เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้มีส่วนร่วมในการจัดการขยะ ซึ่งณปัจจุบันมีครัวเรือนเข้าร่วม ธนาคารขยะอยู่ที่ 325 ครัวเรือน แล้วก็มีการจ่ายเงินฌาปนกิจช่วยเหลือสมาชิกของกองทุนขยะไปแล้วหลายรายซึ่ง เกิดประโยชน์และเป็นประโยชน์ จากการคัดแยกขยะ ซึ่งเป็นกลไกในการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมของชุมชนหมู่บ้านของสระชัยศรีเรา ก็เกิดจากความร่วมมือของสมาชิกกองทุนขยะ และก็ผู้นำชุมชน และก็มีการเชิญชวนพี่น้องประชาชนที่ยังไม่ได้เข้าร่วมสมัครเป็นสมาชิกกองทุนขยะเพื่อฌาปนกิจให้เข้ามาร่วมเป็นสมาชิกให้มากที่สุด ซึ่งผู้ที่จะได้รับประโยชน์ก็จะเป็นพี่น้องประชาชนในครัวเรือน
ตอนนี้ก็เป็นสมาชิกนะครับ
ที่เป็นสมาชิกแล้วก็พี่น้องประชาชนชาวตำบลสระชัยศรีของเรา
อยากสอบถาม คุณพ่อนะครับ คุณพ่อชื่ออะไรครับผม
ชื่อนายประสบผลสิริงามครับ อยู่หมู่ 5ครับหมู่5การรับซื้อขยะรีไซเคิลนะครับ เป็นการฌาปนกิจ ศพให้กับสมาชิกนะครับ แต่ละศพที่เสียชีวิตครับข้อ3 ก็คือ
อะไรกันหนอ
หลังจาก เดินตามเป้าแล้ว หลังจากนั้นเราก็สามารถเบิกเงินไปใช้สอยได้นะครับตามกำหนดตามขั้นตอน
บอกมาสิบอกมาสิบอกมา
ครับผม
คือเบิกเงินไปใช้ได้ด้วย โอ้สุดยอดมากครับ
อยากให้พี่ยาประหยัดไฟในบ้านเรา
ยิ่งใหญ่จะเป็นของเรา